เนี่ยมาตกตรงนี้ก็ได้แล้วเนาะ
ช่องดูดี Channel นะคะวันนี้มาที่
ตัดแล้วพูดถึงจะความก่อน
เห็นแส
บ้านท่านุ่นนะคะ
สายเป็นรอยหมดเลย
นี่ค่ะ ลุ้นปลากันอีกค่ะ วันนี้จะได้ปลาไปแกงอีกไหมนะคะ
สายเป็นรอยนะพี่ไม่ได้เช็คสาย มา
พี่อย่าเห็นดิพี่อย่าเห็นขาดถ้าพี่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ถึงออกไปก่อนจ้ะ
ทำไมแค่นี้อ่ะ
โอ้ปลาทราย ปลาทรายเยอะแยะเลยนะ
ทำไมเดินเอาคนเดียว
ทรายเยอะแยะเลยเนี่ย
ถึงออกไป เอาเยอะลูกเหรอหลุด มันเป็นอย่างนั้น
หมดง่ายจังอ่ะต้องบอก
นี่ไง เจออย่างนี้ ปลาเหรอไอ้ปลาทราย
เนี่ยปลาทรายเยอะแยะเลย
อยู่ไหม
ไม่อยู่ สวยนะ ต้องใช้เหยื่อเล็กๆแล้วกัน ลงมาตอบเลยค่ะ น่าจะเป็นปลาทราย เดี๋ยวต้องเกี่ยวไว้ น่าจะเป็นปลาทรายนะคะ มาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวฉันไม่ทำดีก่อน
เอาเราไปเกี่ยวสายเขาเรียบร้อยอ่ะ
เอา ไม่เป็นไร
มีทุกวันนี้
บวนได้เลย ครับ
ร้อยปลาดึง ปลาดึง
วัดเลยพี่วัดเลย
วัดเลยเหรอ
ถ้ามันดึงก็
สงสัยปลาทราย วัดแล้วนะ
วัดเลย
วัดได้เลย
อุ้ย
อยู่ไหมอ่ะ
อุ้ย
อยู่ไหมอ่ะ
อยู่
อย่าให้บอลกองอ่ะ
อุ้ย โอ้ยนักนัก ว้าว โอ้ย โห
อะไรอ่ะ
ไอ้สีแก้ว นี่ค่ะ สีแก้วค่ะ นี่ตัวใหญ่อยู่นะคะ สีแก้วคูดคูดอะสีแก้วเหรอ
เด็กดองนี่แหละ
อุ้ย นี่ค่ะ โอ้ยเฮ้ยตัวใหญ่เลยนะคะ
นี่น่ะขึ้นมาแล้วนี่น่ะปลาอะไรอ่ะ
โอ้
เขา
อะไรอ่ะ
เขาใช่ไหม
โอ้
เออได้นกเขาตัวใหญ่เลยนะ
ลุ้นหน่อยค่ะนน
ใหญ่เลยครับ
น้องก็ได้ปลาแล้วนะคะนนค่ะ ตัวใหญ่เลย
เห็นไหมอะ
ปลานกเขา พี่เขาบอกปลานกเขา
เห็นไหมพี่เด ได้ครับ
นนนน
ตัวใหญ่นะน้อยตัวใหญ่นะ
นนน้องก็ตกได้ปลาแล้วนะคะ อยู่บนหิน ตรงนั้นเป็นเวลาน้ำลงบนหินนะคะ ขึ้นไปได้นะคะนนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาอะไรเหรอน้อย ปลาสร้อยนกเขาอ่ะ โห ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะนนค่ะ โอ้ ตัวปลาญี่ปุ่น
ไม่
ปลาสร้อยนกเขาเหรอ
ปลาสนุกเขา
โอเค ตัวใหญ่เลยค่ะ
ตัวใหญ่เลย
เยี่ยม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  <laughs> ไปถ่ายปลาดาวก่อนค่ะ
นี่โล
มีปลาดาว นี่ พอน้ำลงเห็นปลาดาวบนหินนะคะค่ะปลาดาว นี่ค่ะ
ไปเอากองไปเอากองไป
งู ได้ลุ้นของน้อยแล้วค่ะ ว้าว
ใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ได้ลุ้นแล้วนะคะนุ่นค่ะ
มาอะไรความร้อนไปแล้วกูใหญ่
โอ้
เป้าไง
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวลุ้นปลาหน่อยนะคะ
จะหลิดหินบ้าง
ลุ้นปลาหน่อยนะคะ
ปลาเป้าอ่ะพี่บอกแล้ว
เปล่า
ปักเป้า เอ้าหลุดไปแล้ว
พี่บอกแล้วว่าเป้า
เปล่า
ปักเป้าหลุดไปแล้ว
เปล่า
ว่าพี่เห็นนะ พี่เห็นมันนะ ดึงครับผมดึงดึง ดึง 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 ข้าเกียร์เอาลุด
นี่
ขาด
ขาด
ขาด ใหญ่มากเลย อะไรวะ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ขาดไหมอ่ะ
จะขาวมากกว่า เนี่ยเกี่ยวเลย เกี่ยวของเลย
ไม่เปล่านี่กว่า
ไม่เล็ก ไม่เล็กเลย
เดี๋ยวของเลยรอตั้งนาน
ขาดอ่ะ
ไม่
เอามันมาก ใหญ่มาก ใหญ่ ขาวอ่ะกระชากเหมือนกันเลย เหมือนกัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
น้อยน้อยปลาดึงน้อยเร็วเร็วน้อยเร็ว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  เร็ว
อยู่ไหม
อยู่ไหม ที่มันกระชากวูบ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  อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่
อยู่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 
อยู่ อยู่ได้เร็วนะตรงนั้นมีหินนะ
รุ่นของน้อยหน่อยนะคะ อุ้ย
ของพี่หลุดของน้อยมาดิอย่าหลุด มาไหม มา สร้อยนกเขาอีก
เอา
ไม่ใช่
สร้อยนกเขาตัวที่สอง
ค่ะ
ของเราหลุด
สร้อยนกเขาอีก
น่าไปแล้ว
ตัวที่สองแล้วค่ะนี่ค่ะตัวไม่เล็กนะคะนั่น
ของเราหลุดนะครับ นี่เลยหลุดแล้ว ได้ไหมเนี่ย
ดูกันละ
ติดอะไรมา
สู้แบบเดิม
น่าได้ปลามาเฉย
ปลามา
โอ้ ตาย
นี่ค่ะปลาญี่ปุ่นปลาญี่ปุ่น
เบ็ดใหญ่มาต่อไป
ไม่ใช่อะนี่ปลาอะไรอ่ะ
บาตามะ
ไม่ได้ปลาญี่ปุ่นค่ะเป็นปลาตะมะค่ะนี่ค่ะลูกปลาตะมะ ตัวเล็กนะปล่อยค่ะ ปลาตะมะอัน
จะมีมาตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้นะตีไม่ได้เลย เอาอีกไหม
อีกมาอีกเดียว
เดี๋ยวผมมาตามไปก่อน
ติดอะไรมาหนักๆอะ อะไรเหรอ
ปลาไหมอ่ะ นั่นมาถึงแล้ว ปลาอะไรอ่ะปลาเก๋า
เก๋า เก๋าตุ๊กแกไหม
ใช่
นี่ค่ะ
ปลาเก๋าเฉย
ติดปลาเก๋ามาเจอ ติดปลาเก๋ามาค่ะ นี่ค่ะเก๋าตุ๊กแกค่ะ ตัวเล็ก อย่าคืนนะตัวเอง
น้ำมันจะได้เลย
นี่
อะไร ที่จะตาย
มันคืน
ไม่ตาย
ไม่ตายไปอย่างไว